อิจฉาไหมคะ สตูลฝนตกนะ <laughs> แต่ว่าโชคร้ายที่แม่มาติดฝนอยู่ที่ในโรงเรียน คือช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมอยู่ หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์ที่โรงเรียนปิดอ่ะ แม่จะเป็นคนเอาอาหารมาให้เด็กๆในโรงเรียนนะคะ เพราะว่าครูเขาไม่ได้มาโรงเรียนไง แล้วก็ถ้าแม่ไม่เอามาให้เด็กๆมันจะอดอะค่ะ มันก็เลยเป็นกลายเป็นหน้าที่ของแม่ในช่วงเสาร์อาทิตย์โรงเรียนปิดเทอมอะไรแบบเนี้ยจ้ะ ใส่ไว้ให้ ฝนตกอะไม่ออกกันมา ที่นี่ก็จะเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะ ก็อยู่ติดกันเลยค่ะกับวัด กั้นกันแค่กำแพงแค่นั้นเอง แล้วแดแม่ก็ดันมาติดฝนที่ ในโรงเรียน ฝนก็ตกหนักซะด้วย ตกแบบชุ่มฉ่ำเลยอะ <laughs> อิจฉาไหมคะ <laughs> ทางอื่นร้อนกันหรือเปล่า อาเมียเนาะ ไอ้กะไอ้ลูก แม่กะไปไหนกันหมดอะลูก ไปไหนกันหมดเพื่อนๆ ฝนตกออกมาไม่ได้ใช่ไหมอะ อันนี้ก็เป็นน้องหมาในวัดนะคะ เขาตามแม่เข้ามา แต่ว่าตัวนี้เขาจะชอบอยู่ที่โรงเรียนมากกว่า ตัวนี้ก็ทำหมันเรียบร้อยแล้ว ตกแบบ อือหือ แต่ว่าโดยปกตินะคะ จังหวัดสตูลเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่มีฝนตกชุกอะค่ะ คือเข้าข่ายว่าฝนแปดแดดสี่อะค่ะ เมียวเมียว เด็กๆทุกตัวได้รับการทำหมันหมดแล้วนะคะ อืม ยังมีอีกสี่ห้าตัวแต่ว่าเขาไม่ได้ออกมาฝนมันเทซะก่อน ชานม อ่า ดูน้องหมากันหน่อย ชานม อืม อ้อนี่ตาย ชานมอ่ะเป็นลูกหมาที่ว่าแม่ช่วยมาจากในวัดเหมือนกัน เพราะว่าเขาอยู่ที่วัดไม่ได้โดนโดนพวกตัวใหญ่มารังแกไง แม่ก็เลยเอามาฝากคุณครูไว้ที่นี่ แล้วเขาก็เข้ากันได้กับแมวอะค่ะ โอ้ตกแบบ <laughs> ไม่ได้กลับบ้านตอนไหนนี่ ไม่ใช่กลับบ้านเลยแม่จะไปให้อาหารเด็กๆที่คอกไง ตกซะขนาดนี้ เสื้อฝนก็ไม่ได้เอามาด้วย แม่ตั้งใจใส่ไว้ให้เยอะๆนะคะ เขาจะได้กินกันอิ่มๆ เพราะว่าบางวันแม่ก็เข้ามาไม่ได้ คือถ้าประตูรั้วของโรงเรียนล็อกอะ แบบเหมือนพานพานแม่มาไม่ทันกับพานโรงไง ถ้าพานพานโรงเขากลับก่อน ก่อนที่แม่จะมาประตูมันล็อกแม่ก็เข้าไม่ได้ แล้วแม่ก็ต้องปีนกำแพงแล้วมัน ลำบากนิดนึงกับการปีนกำแพง แล้วจะใส่น้ำใส่อะไรตั้งไว้ให้อะค่ะ ทั้งหมาทั้งแมว อากาศร้อนๆนะเหมียวเมียวนะ